สวัสดีมิตรรักสายขยี้ทั้งหลาย หลายคนถามหาว่าพี่สัประยุทธ์ทำไมไม่เจอ ไม่เจอเพราะว่าเองยังไม่ได้เข้ามาใน playlist ไงล่ะ ถ้าเองเข้ามาเลื่อนนิดหน่อยเองก็จะเจอ หรือจะเป็นมหายุทธหยุดพิภพก็มีให้ หรือจะเป็นหนึ่งในใต้หล้าเราก็เลี้ยงไว้ให้หมดแล้ว หรือล่าสุดอย่างฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ก็จัดเลี้ยงไว้ให้เรียบร้อย ดูแบบไม่ต้องเปื่อย เปิดกันไปยาวๆ หลับตื่นขึ้นมาก็ยังไม่จบ ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่ 665 การโค้งคำนับนี้ได้กวาดผ่านไปทั่วดาราจักรอันมืดมิด ดุจสายลมเหล่าดวงวิญญาณที่กำลังหลับไหลอยู่ในสี่ดาราจักรนั้น ดูเหมือนจะได้ตื่นขึ้นมาเป็นการเฉพาะ ไม่ว่าพวกเขาจะเสียชีวิตอย่างสมเกียรติ อย่างภาคภูมิใจ อย่างไร้ทางสู้ หรือหลบหนีไม่ได้ ทั้งหมดต่างปรากฏตัวขึ้นมา หลังจากได้ยินเสียงเรียกของวังหลิน ความโศกเศร้ากระจายไปทั่วทุกที่ภายในสี่ดาราจักรดวงดาว ความโศกเศร้าออกมาจากดวงวิญญาณ แม้พวกเขาจะตายไปแล้ว ดวงวิญญาณยังคงเฝ้าดูดินแดนชั้นในอย่างเงียบๆ ตลอดหลายชั่วอายุคนที่ผ่านมา พวกเขาไม่เคยได้ไปเกิดใหม่ พวกเขาไม่ยอมไปเกิดใหม่ ไม่ต้องการจะไป ทำได้แค่เปลี่ยนเป็นวิญญาณแค้น เฝ้าดูอย่างโศกเศร้า รอวันคืนที่เราเซียนดินแดนชั้นในตายกันหมด รอวันที่ค่ายกลดินแดนปิดผนึกนั้นล่มสลาย พวกเขาอยากเห็นว่าสงครามไม่มีวันจบครั้งนี้ จะมีบทสรุปอยู่ตรงไหน ตอนที่วังรินโค้งคำนับ พวกเขาได้แหงนหน้าขึ้นมา และพยายามประคองตัวเอง เงยหน้า แต่แววตายังคงมีความเศร้า ภาพดวงวิญญาณปรากฏในดาราจักรดวงดาว วิญญาณกลุ่มแรกที่ปรากฏ คือเราเซียนโบราณที่มีชีวิตก่อนที่จะกลายเป็นดินแดนชั้นในและดินแดนชั้นนอก พวกเขาคือกลุ่มชนรุ่นแรก หลังการเกิดของแดนสวรรค์โบราณ พวกเขาได้รับการสั่งสอนจากแดนสวรรค์โบราณ และเป็นชนกลุ่มแรกในถ้ำแห่งนี้ เสื้อผ้าแต่ละคนนั้นดูเหมือนจะขาด แต่กลิ่นอายที่ปล่อยออกมาจากร่างกายกลับเต็มไปด้วยความเข้าใจในโลก ตอนที่ค่ายกลดินแดนปิดผนึกปรากฏนั้น พวกเขาสับสนและหวาดกลัว พยายามหนีออกจากค่ายกล แต่ก็ตายกันหมด ตอนนี้ไม่รู้เวลามันผ่านไปนานแค่ไหน ดวงวิญญาณถูกวังหลินเรียกขึ้นมา ปรากฏขึ้นทั่วสี่ดาราจักร มองวังหลินในทะเลเมคานั้น ต่อจากพวกเขาคือเหล่าเซียนที่คงอยู่มาก่อน ที่แดนสวรรค์ทั้งสี่จะถูกทำลาย เหล่าเทพของแดนสวรรค์ทั้งสี่ แม้พวกเขาจะไม่ใช่เทพจริงๆ จากแผ่นดินเซียนดารา ในจิตใจของวังหลิน พวกเขาคือเทพตัวจริง มีมากมายหลายคนต้องตาย เพราะพยายามหนีออกไปจากค่ายกลดินแดนปิดผนึก ท่ามกลางการลุกลานของดินแดนชั้นนอก มีหลายคนต้องเสียชีวิต แม้ตัววังหลินได้โค้งคำนับ เขาก็ยังสัมผัสได้ถึงวิญญาณอันโศกเศร้าจากพวกเขาได้ เขาจำได้ชัดเจนตอนที่เห็นรูปปั้นของเผ่าสายฟ้ากระจายในครั้งแรกที่ได้เข้าไปในดินแดนเจ็ดสี เขามองเข้าไปในความทรงจำของรูปปั้น และเห็นเหล่าเทพทั้งหมดพุ่งเข้าใส่ค่ายกลดินแดนปิดผนึก แต่ทั้งหมดนั้นตายไปทีละคน วันนี้เหล่าวิญญาณเทพที่เสียชีวิตได้ถูกอัญเชิญอีกครั้ง นับตั้งแต่พวกเขาตายไป ต่อจากเหล่าเทพแห่งยุค คือเหล่าเซียนที่ตายไปในช่วงสงคราม100 ปีที่ผ่านมา ส่วนใหญ่วังหลินรู้จักพวกเขา แต่ก็มีอีกมากที่ไม่รู้จัก อย่างไรก็ตาม มีดวงวิญญาณมากมายมหาศาลที่ตายไปเพื่อดินแดนชั้นใน การตายของพวกเขาจำเป็นต้องได้รับการจดจำจากคนรุ่นหลัง ตลอดหลายชั่วอายุคน มีเซียนและสิ่งมีชีวิตมากมาย เหลือเกินที่ตายไประหว่างสงครามของดินแดนชั้นในและดินแดนชั้นนอก ไม่มีใครสร้างอนุสรณ์ความทรงจำให้แก่พวกเขา แม้แต่ในยุคโบราณก็ตาม จนกระทั่งตอนนี้ วังหลินได้เรียกวิญญาณพวกเขาที่ตายในสนามรบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง พวกท่านทั้งหลายยอมกลายเป็นจิตวิญญาณอมตะให้แก่ค่ายกลนี้หรือไม่ เขามองเหล่าดวงวิญญาณนั้น ก่อนจะเริ่มฟังเสียงดวงวิญญาณทั้งหมด ดวงวิญญาณมากมายในดินแดนชั้นใน ค่อยๆเกิดการบิดเบี้ยว และกลายเป็นกลิ่นอายที่มองไม่เห็น และลอยเข้าหาวังหลิน กลุ่มแรกที่เข้ามาก็คือเซียนโบราณ สีหน้าของแต่ละคนนับว่าผ้ามัว และวิญญาณก็มัวหมอง เขาปรากฏตัวห่างจากวังหลินไปประมาณ1,000 ฟุต มองดูอย่างลึกซึ้ง วังหลินยังคงอยู่ในท่วงท่าคำนับ ดวงวิญญาณก็คำนับให้กับวังหลิน หลังจากคำนับ ดวงวิญญาณก็พุ่งเข้าหากงล้อ ยินยอมกลายเป็นหนึ่งในจิตวิญญาณค่ายกล เบื้องหลังวิญญาณดวงนั้น มีวิญญาณอีกหลายดวงที่ตายไปในยุคโบราณ ก็มาถึงและคำนับฝ่ามือเช่นเดียวกัน ก่อนจะเข้าสู่ค่ายกลกงล้อ แม้พวกเขายังคงขัดใจในการตายของตน แต่วินาทีที่พวกเขาคำนับฝ่ามือให้ กับยินยอมประสานเข้ากับค่ายกลกงล้อ โดยไม่มีความเสียใจแม้แต่น้อย พวกเขาตายก็เพื่อดินแดนชั้นใน แม้หลังจากตายก็ยังเสนอวิญญาณให้แก่ดินแดนชั้นใน พวกเขาเป็นผู้กล้าทั้งในยามมีชีวิตและยามตาย1 ดวง 2 ดวง 10,000 ดวง 20,000 ดวง 100,000 ดวง หลายแสนดวง เหล่าเซียนโบราณที่ตายไปต่างก็ปรากฏตัวขึ้น และคำนับฝ่ามือให้กับวังหลิน บ้างก็มาคนเดียว บ้างก็มาเป็นกลุ่ม เป็นร้อย หรือไม่ก็หลักหมื่น ทั้งหมดยินยอมประสานเข้ากับค่ายกล หลังจากคำนับฝ่ามือให้แล้ว ต่อจากพวกเขาก็คือเหล่าเทพจากแดนสวรรค์ทั้ง4แห่ง พวกเขามาจากแดนสวรรค์พิรุณ วายุ อัศนี และแสง โลหิตที่ไหลผ่านยังคงเป็นของดินแดนชั้นในแม้จะตายไปหลายปีดวงวิญญาณก็ยังเป็นวิญญาณของดินแดนชั้นใน พวกเขาถือกำเนิดเป็นคนของดินแดนชั้นใน และตายเป็นวิญญาณของดินแดนชั้นในเช่นเดียวกัน พวกเขาค่อยๆปรากฏตัวเบื้องหน้าวังหลิน เกิดเหตุการณ์เสียสละเหมือนก่อนหน้านี้ทั้งหมดคำนับฝ่ามือให้กับวังหลินและประสานเข้ากับค่ายกล ฉากเหตุการณ์ครั้งนี้ได้ก่อเกิดเป็นคลื่นในใจแก่ผู้คนนับไม่ถ้วนที่พบเห็น วังหลินประคับประคองการโค้งคำนับของตัวเองต่อไป ต่อจากวิญญาณเหล่าเทพก็เป็นวิญญาณเหล่าเซียนที่ตายไปในสงครามครั้งนี้ ในช่วงระยะเวลา100 ปีมีทั้งใบหน้าที่คุ้นเคยและไม่คุ้นเคยทั้งหมดต่างก็คำนับให้กับวังหลินและประสานตัวเข้ากับค่ายกลโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยบางคนเคยเป็นศัตรูของวังหลินบางคนมีสายใยสัมพันธ์กับวังหลิน แต่นาทีนี้พวกเขาได้ใช้พลังสุดท้ายเพื่อปกป้องคุ้มครองดินแดนชั้นใน กลิ่นอายแห่งความเศร้าเต็มไปทั่วดาราจักร เหล่าเซียนดินแดนชั้นนอกที่พุ่งเข้ามาทั้งหมดต่างก็หวาดกลัวกับสิ่งที่พวกเขาได้เห็นวันนี้ณดาราจักรทุกชั้นฟ้า บนดาวเคราะห์ที่เหลืออยู่19ดวงเหล่าเซียนทั้งหมดยืนขึ้นโค้งคำนับให้กับหมู่ดาวโดยไม่ต้องมีใครนำ เจ้าเมคาใต้สื่อทูหนานปรมาจารย์หงซาน ชิงหลินและคนอื่นต่างก็ยืนขึ้น พวกเขาเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและเคารพเหล่าดวงวิญญาณเหล่านั้นไม่ใช่แค่พวกเขาเท่านั้นแต่ในอีก3ดาราจักรเซียนกลุ่มที่เหลือของดินแดนชั้นในต่างก็มองออกไปทั้งหมด ความทรงจำแห่งสงครามนั้นค่อยๆผ่านเข้ามา พร้อมกับโค้งคำนับให้แก่ดวงวิญญาณ รวมไปถึงสตรี3คนที่รวมกลุ่มกันในทะเลเมคาและยังคงอยู่ห่างไกลจากวังหลิน แววตาแต่ละคนเต็มไปด้วยความเศร้า พวกนางโค้งคำนับให้กับร่างเงาทั้งหลายที่ลอยผ่านไป ยามนี้ด้วยในดาราจักรฟ้ากระจ่างในดาราจักรดวงดาวที่ว่างเปล่าผีเฒ่าจางก็เผยความเศร้าที่ไม่ค่อยได้พบเห็นบ่อยนักเขายืนขึ้นมองเหล่าดวงวิญญาณที่ล่องลอยนั้น และเผยท่าทีที่อธิบายไม่ถูก ลู่คายหลีตงชางยี่พวกเจ้าอยู่ที่นี่ใช่หรือไม่พวกเจ้าตายไปนานแล้วและยังเหลือเพียงข้าที่รอดชีวิตมาได้ ตอนนั้นเราต่างก็คาดเดาว่าทำไมดินแดนชั้นนอกและดินแดนชั้นในถึงต้องสู้กัน ข้าไม่คิดว่าวันหนึ่งข้าจะกลายเป็นต้นตอของสงครามที่ข้าขัดข้องใจขนาดนั้น เราสาบานกันว่าจะเปลี่ยนแปลงมันทำลายค่ายกลดินแดนปิดผนึกและให้ดินแดนชั้นในได้ก้าวออกไปถึงแม้จะเป็นแบบนั้นพวกเจ้ากลับไม่รู้เรื่องที่ข้าค้นพบจากต้นกำเนิดเทพ ข้าค้นพบความลับอันน่าตกตะลึง ผีเฒ่าจางนั้นเกิดความเศร้าแม้เขาจะถือว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งสุดในถ้ำเขาก็ยังเป็นคนเป็นชีวิตที่ถือกำเนิดในถ้ำแห่งนี้ เขาไม่ใช่คนไร้อารมณ์ความรู้สึก ขณะวังหลินเรียกขานเหล่าดวงวิญญาณ หัวใจเขาเจ็บปวดพร้อมกับตกตะลึงสับสนผ่านไปสักพักจึงโค้งคำนับให้แก่เหล่าวิญญาณเหล่านั้นแต่ในขณะที่เขาโค้งคำนับสีหน้าเขากลับเปลี่ยนเป็นบิดเบี้ยวและเจ็บปวดราวกับพลังส่วนหนึ่งระเบิดออกจากในร่างป้องกันไม่ให้เขาโค้งคำนับต่อเหล่ามดแมลงชั้นต่ำพวกนี้ ข้าสามารถช่วยเจ้าได้ แต่เจ้าไม่สามารถหยุดข้าไม่ให้โค้งคำนับต่อเหล่าวิญญาณเหล่านี้เพื่อทำให้ข้ารู้สึกผิดผีเฒ่าจางกัดฟันและเอ่ยคำพูดทีละคำเขาไม่สนพลังที่พยายามหยุดยั้งเขาและโค้งคำนับทั้งตัว ขณะเดียวกันในดาราจักรอัญเชิญนาที บนอุกกาบาตที่แม้แต่วังหลินใช้สัมผัสวิญญาณก็หาไม่เจอ เทียนหยุนค่อยๆลืมตาตื่น สีหน้าของเขาสงบนิ่ง สัมผัสวิญญาณที่ถูกอัญเชิญออกมาจากดวงวิญญาณ และเริ่มคิด ผ่านไปสักพักจึงก้าวออกจากอุกกาบาตยืนอยู่ตรงนั้น มองไปยังเหล่าวิญญาณนับไม่ถ้วนข้าควรเป็นคนแรกที่จะปลุกความทรงจำของข้าให้ตื่นแต่ข้ายังเป็นเซียนของดินแดนชั้นใน พวกเจ้าทั้งหมดสมควรแล้วที่จะได้รับการโค้งคำนับจากข้า เทียนหยุนนั้นคำนับให้กับดวงดาวในดาราจักรอัญเชิญนาทีอีกเช่นกัน มีอีกคนที่แม้แต่เทียนหยุนก็ไม่สังเกต เขาคือชายหนุ่มที่โผล่ออกมาจากทันสวรรค์ของวังหลินมาจากรอยแยกที่นำทางไปสู่แดนสวรรค์โบราณ เขานั่งลงร่างกายก็ผ้ามัวไม่อาจเห็นเขาได้ ยามนี้เขาลืมตาตื่นขึ้นมา ในสายตานั้นมีแสงสีทองจากนั้นก็ผุดความดูถูกเหยียดหยามโค้งคำนับวิญญาณที่น่าสงสารพวกนี้ไปจะได้อะไรก็แค่นกในกรงกลุ่มเดียวข้ายังหาสถานที่ที่อาจารย์ลุงมากล่าวถึงไว้ไม่ได้ ดังนั้นข้าไม่ไปรบกวนดีกว่าคำนวณเวลาแล้วอาจารย์ลุงมาน่าจะตื่นขึ้นอีกไม่นานนี้ ถ้ำของสำนักเจ็ดเต๋าช่างน่าสนใจจริงๆเบื้องหน้าวังหลินคือเหล่าดวงวิญญาณนับไม่ถ้วนเข้ามาคำนับฝ่ามือเข้าสู่ค่ายกลกงล้อหลังจากทั้งหมดเข้าไปแล้วค่ายกลกงล้อขนาดใหญ่ยักษ์จึงเปล่งแสงเรืองรองแสงนี้อ่อนโยนต่อเซียนดินแดนชั้นใน แต่สำหรับเซียนดินแดนชั้นนอกมันเจิดจ้าและเจ็บปวดด้วยแสงนี้เหล่าผู้คนมองเห็นเซียนดินแดนชั้นนอกที่อยู่ใต้กงล้อยักษ์อย่างชัดเจน พวกมันกำลังผลักดันหมุนกงล้อราวกับเป็นทาส ขณะเหล่าทาสเซียนดินแดนชั้นนอกผลักดันมีวิญญาณหลายดวงจากดินแดนชั้นในกำลังนั่งอยู่บนกงล้อในฐานะจิตวิญญาณแห่งค่ายกล เมื่อกงล้อหมุนเสียงก็ดังกระจายออกไปทั่วดวงดาว กฎเกณฑ์แห่งโลกได้เปลี่ยนไป เซียนดินแดนชั้นในสามารถออกไปจากดินแดนชั้นนอกผ่านค่ายกลนี้ได้ แต่เซียนดินแดนชั้นนอกไม่อาจเข้ามาได้ขณะเดียวกันการปรากฏตัวของค่ายกลนี้ไม่ได้ขัดขวางกลิ่นอายจากดาราจักรโบราณ มันเพียงแค่หยุดเซียนที่ไม่ได้มาจากดินแดนชั้นในเท่านั้น เผ่าพันธุ์ทั้งหมดที่มีอักขระกลางหน้าผาก เป็นเพราะกลิ่นอายจากดาราจักรโบราณดินแดนชั้นในตอนนี้ จึงสามารถรวบรวมเพลิงนรการเพื่อบ่มเพาะได้โซ่ตรวนที่ผูกมัดเซียนดินแดนชั้นในมันนานจึงขาดหายไปขณะที่เราดวงวิญญาณทั้งหมดจากดินแดนชั้นในได้เข้าสู่ค่ายกลกงล้อ วังหลินก็โบกแขน ผมสีขาวก็พลิ้วไหวโดยไร้แรงลมดวงตาเผยแสงประหลาดและส่งเสียงคำรามออกมา ค่ายกลกงล้อไร้ชื่อเริ่มเปิดใช้งานสิ้นคำพูดนั้นค่ายกลกงล้อก็สั่นขยายออกไปอย่างบ้าคลั่ง มันหมุนไปด้วยและขยายออกไปในระดับที่น่าตกตะลึง กงล้อนี้ไม่เพียงแค่ป้องกันทะเลเมคาจากดินแดนชั้นนอก มันยังลงไปด้านล่างห่อหุ้มทั้งดินแดนชั้นในเอาไว้ หากมองจากไกลๆ ก็จะเห็นได้ชัดเจน ดินแดนชั้นในเป็นเหมือนวงกลมด้านนอกวงกลมคือดินแดนชั้นนอก ยามนี้ค่ายกลกงล้อคือวงกลมขนาดใหญ่ที่ปกคลุมดินแดนชั้นในได้อย่างสมบูรณ์ วังหลินสะบัดมือกงล้อขยายเข้าหาอวกาศที่เป็นของดินแดนชั้นนอกด้วย เกิดเสียงดังสนั่นขึ้น ในดินแดนชั้นใน และดินแดนชั้นนอก แผ่กระจายออกไปผ่านอาณาเขตดวงดาวทั้งหมดภายในถ้ำทำให้ถ้ำเกิดการสั่นไหวขณะที่กงล้อหมุนและขยายออกไปอย่างรวดเร็ว พวกเซียนดินแดนชั้นนอกจึงถอยร่นด้วยความหวาดกลัว บางคนก็ถอยช้าเกินไปและถูกกงล้อกระแทกใส่ จึงส่งเสียงโหยหวนพร้อมกับร่างกายแตกสลาย ดวงวิญญาณถูกจับเข้าไปในค่ายกล เข้าร่วมเป็นทาสที่กำลังผลักดันค่ายกลให้หมุนต่อไป นาทีนั้นดินแดนชั้นในขยายออกไปอย่างไร้ขอบเขตพื้นที่ทั้งหมดที่ห่อหุ้มด้วยกงล้อจะกลายเป็นดินแดนชั้นใน นี่คือการลุกล้ำอย่างชัดเจน วังหลินก็พึมพำคนที่สร้างค่ายกลดินแดนปิดผนึกไม่ยุติธรรมทำไมดินแดนชั้นในถึงได้พื้นที่แค่นี้ วันนี้ข้าวังหลินจะวาดเขตแดนขึ้นมาใหม่ด้วยกงล้อไร้ชื่อนี้ดินแดนชั้นในขยายออกไป2 ใน 10 ส่วนทันทีการขยายตัวนี้นั่นหมายความว่า ดินแดนชั้นนอกหดเล็กลง ภายในพื้นที่2 ใน 10 ส่วนนี้มีดาวเคราะห์นับไม่ถ้วนมีคนธรรมดาเหลือรอดแต่เซียนที่มีอักขระกลางหน้าผากทั้งหมดต่างก็หลบหนีไป หากไม่หนีร่างกายจะกลายเป็นเถ้าถ่าน ดวงวิญญาณและวิญญาณดั้งเดิมจะกลายเป็นทาสรับใช้ให้แก่ค่ายกล ในหลายปีที่เกิดการต่อสู้ระหว่างเหล่าเซียน มีคนธรรมดาตายไปมากมาย วิญญาณเหล่านั้นไม่สามารถคงอยู่ชั่วกาลนานเหมือนวิญญาณเซียน แต่พวกเจ้าก็ยังอยู่ได้ ทั้งหมดนั้นไม่รู้อินงอิเน วันนี้ข้าวังหลินจะส่งพวกเจ้าไปเกิดใหม่ อวกาศในดินแดนชั้นในเริ่มสั่นเทากลิ่นอายคล้ายควันก็เริ่มปรากฏจากทั่วทุกทิศทาง รวมตัวกันเบื้องหน้าวังหลิน ก็เกิดเป็นวังวนที่มองไม่เห็นข้างหน้า วังวนนี้มีวิญญาณคนธรรมดาซึ่งมีมากกว่าพวกเซียนเสียอีก วังวนก็คำรามขณะวังหลินชี้ออกไป วังวนก็เคลื่อนเข้าหากงล้อที่กำลังขยายตัวเสี้ยวพริบตานั้นดวงวิญญาณคนธรรมดามากมายจึงเข้าไปยังค่ายกลกงล้อหยิบยืมพลังของค่ายกลถูกส่งเข้าไปยังวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่ของสวรรค์ เมื่อวิญญาณพวกเขาเข้าไปในค่ายกล จึงได้ช่วยค่ายกลขยายตัวออกไปจาก2 ใน 10 ส่วนให้เป็น3 ใน 10 ส่วน ข้าวังหลินในฐานะเซียนดินแดนชั้นในจะคุ้มกันที่นี่เป็นเวลา3 ปี 3 ปีนี้ข้าจะละทิ้งทุกอย่างและเข้าไปยังค่ายกลเพื่อกลายเป็นจิตวิญญาณค่ายกล วังหลินก้าวเข้าไปร่างกายประสานกับค่ายกลจึงเกิดเป็นแสงส่องสว่างจากนั้นนั่งลงทำให้ค่ายกลนั้นขยายออกไป4 ใน 10 ส่วน ดินแดนชั้นในตอนนี้ขยายตัวออกไปมากกว่าเดิมถึง4 ใน 10 ส่วน ยามนี้ค่ายกลกงล้อดูเหมือนถึงขีดจำกัดและหยุดการขยายตัว แสงหนึ่งก็พวยพุ่งออกมา เริ่มแผ่ขยายอย่างต่อเนื่องทั่วทั้งดินแดนชั้นในดูราวกับถูกห่อคลุมด้วยแสงทรงกระบอกนี้ร่างกายวังหลินประสานเข้ากับค่ายกลตรงทะเลเมคาเขานั่งลงและให้เตาหลอมจักรพรรดิปรากฏขึ้นเบื้องหน้า วังหลินก็หลับตาเริ่มคุ้มกันเป็นเวลา3 ปี กาลียุคครั้งนี้ได้ทำให้ดินแดนชั้นในขยายออกไปถึง4 ใน 10 ส่วน ทั้ง4ดาราจักรขยายตัวออกไปดาวเคราะห์เซียนนับไม่ถ้วนที่ไม่มีเซียนก็ปรากฏขึ้นในดินแดนชั้นใน ราวกับเป็นการเติมชีวิตให้กับดินแดนชั้นใน ทว่าสำหรับดินแดนชั้นนอกจนกระทั่งตอนนี้ ราชันก็ยังไม่ปรากฏตัวเขากำลังนั่งอยู่ในตำหนักอีกแห่งของตัวเอง มองตรงจุดที่หวังหลินอยู่มันมีพลังยิงได้2 ครั้งเท่านั้นหากข้าเดาไม่ผิดเหลือเพียง2 ครั้งแต่วิชา3ชีวิตข้าใช้ไปแล้วครั้งหนึ่ง ดังนั้นตอนนี้จึงเหลือเพียง1ชีวิตเท่านั้นข้าต้องทำให้มันยิงอีก2 ครั้งในช่วง3 ปีนี้เพื่อพลังของคันศรหมดไป โดนข้าไป1กระบวนท่าก็หนีไม่รอดแล้ว ราชันนั้นมีใบหน้ามืดมน ความกลัวที่มีต่อวังหลินกลับพุ่งขึ้นถึงขีดสุด บังคับให้เขาออกไปจากดินแดนชั้นในเพียงแค่ส่งเสียงคำราม ปรมาจารย์เมียวหยุน จอมมารเก้าสวรรค์เท่าพิษเดียวดายถูกกักขังไว้ในสุสานบัญชาโบราณ พร้อมกับนางสนมอันดับสี่ หากสี่คนนั้นออกมาได้ อาจทำให้ไปรับเกาทันแทนได้ ราชันยืนขึ้นกำลังก้าวออกไป แต่เขาต้องหยุด และยกแขนขึ้นก็ปรากฏหินหยก ส่งสัมผัสวิญญาณเข้าไปในหินหยก และโยนออกไป สภาราชันจงฟังคำสั่งนี้ รวบรวมกองกำลังที่เหลืออยู่ทั้งหมดทำการโจมตีใส่ค่ายกลที่สร้างขึ้นมาใหม่ จงทำลายมัน ภายในเวลา3 ปีไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม เซียนขั้นที่3ทั้งหมดในดาราจักรโบราณ จงฟังคำสั่งข้า มุ่งหน้าไปที่สภาราชัน รับคำสั่งของตัวเองทำลายค่ายกลนี้ให้สิ้น เซียนขั้นทะลวงสวรรค์ครั้งที่5ทุกคนจากคุกเข่ารวมกันที่สภาราชันและยอมรับให้ถูกล้อมเป็นหุ่นเชิด หากพวกเจ้าขัดขืน ทั้งเผ่าจะต้องถูกทำลาย เปิดตำหนักสมบัติราชัน นำบทอัญเชิญลี้ลับบรรพการออกมา ใช้รุยเซียนแสนคน เพื่อเปิดบัญชาจักรพรรดิโบราณ ราชันมีสีหน้ามืดมน แววตาเยือกเย็นหลังจากส่งคำสั่งออกไปเป็นชุด ยังมีปรมาจารย์เต๋าความฝันด้วย ร่างกายนางสนมอันดับ5คือภรรยาของเขา วิญญาณของภรรยายังคงอยู่ภายในนางสนมอันดับ5ราชันก็คิด เพียงครู่เดียวก็เผยสายตามุ่งมั่น เขาปรากฏตัวอีกครั้งบนภูเขาฟ้าแห่งเผ่าแพรฟ้า ราชันลอยตัวขึ้น พร้อมกับฟังเสียงเพลงเศร้าๆ สักพักเขาสะบัดมือ สหายเต๋าความฝัน เจ้ารู้เรื่องที่เกิดขึ้นในดินแดนชั้นในหรือไม่ เสียงพิณก็ดังกึกก้องผ่านไปสักพักจึงสงบ เสียงของปรมาจารย์เต๋าความฝันดังออกมาในกระท่อม ข้ารู้ หากเจ้าสามารถล่อให้มันยิงออกมาได้อีกหนึ่งดอก ข้าสาบานว่าจะใช้พลังของสายโลหิตเทพของข้าช่วยเจ้าดึงวิญญาณของนางสนมอันดับ5ออกมา กระท่อมก็เกิดความเงียบ ราชันมั่นใจว่าปรมาจารย์เต๋าความฝันคงไม่ปฏิเสธ หลังจากเอ่ยขึ้นมาจึงหันตัวกลับและหายไป เขาปรากฏตัวอีกครั้งอยู่ใกล้กับรอยแยกในดาราจักรโบราณ เขาไม่ได้เข้าไปแต่ดวงตาส่องสว่าง ส่งสัมผัสวิญญาณออกไป นางสนมอันดับ7เจ้าปิดด่านบ่มเพาะและฟื้นฟูอาการบาดเจ็บเรียบร้อยดีแล้ว หากเจ้าไม่ลงมือ เช่นนั้นข้อตกลงของเราจะเป็นอันโมฆะ ผ่านไปสักพักเสียงสงบนิ่งก็ดังขึ้น ข้าจะลงมือ ราชันมองเข้าไปในรอยแยกและจากไป เขาไปอีกหลายที่เรียกใช้กองกำลังทั้งหมดในดาราจักรโบราณ ท้ายสุดเขาได้ปรากฏตัวภายในส่วนลึกของดาราจักรโบราณ ซึ่งมีเศษแผ่นดินทั้ง9ชิ้นลอยรวมกัน กลายเป็นแผ่นดินรูปทรงกลม มีค่ายกลที่มองไม่เห็นล้อมรอบพื้นที่แห่งนี้ หากไม่มีเนี่ยสายโลหิตเทพคงไม่สามารถก้าวเข้ามาได้ ราชันยืนอยู่บนแผ่นดินแห่งหนึ่งอย่างเคารพและโค้งคำนับ ศิษย์ขอคารวะอาจารย์ โอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ